เฮ้ย
สบายดีจ้า พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ
ฝากที่ถืกใจพ่อตาเมฆสุดๆเลย
หลายแท้บ่เตะ เอาไปโลดแล้ว
ของสองเจ้านะ เจ้าก็ได้
เฮาทันแล้ว <laughs> สาวอ้นว่าทัน เอาตัวใดเอาตัวนั้นเด้อว่ะ
ตัวนี้
หกโต
โอ้ย
ใส่น้ำก่อนนะพ่อตาเมฆเลย
เอาถ้วยมาใส่เลย
ครับ ปลาหาง ปลาอะไรจะเอารถ
เอาคู่เขียวมาให้บ่าวหน้าไปลูกไป
นี่หนักกว่านี้
เอามือเลย
เดี๋ยวเฮาเลือกก่อนเด้อ
เออ บ่าวหน้าเลือกก่อน เลือกก่อน บ่าวเตเพิ่นมาก็เอามาฝากนะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวสิเอาตัวนี้ นี่ โอ้ ตัวน้อย
อ่ะ มีน้ำพร้อมแหละ
เดี๋ยวจกจับใส่มันเข้า
ตัวน้อยกะแถมเลยนะ ปานเราเพิ่นซื้อน้ำชาแปงได้เลย นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย
ตัวแม่นี่
เออ เออ ข้อยอยากได้ตัวนี้
เออ สายพันธุ์ยุงลายเลย
มันมีจักโตค่ะ ยุงลาย
มีหลายโต นี่เด้ นี่เด้
นี่เด้ ยังอยู่ เออ
หลายโตอยู่
เดี๋ยว
ตัวแม่ก็
นี่ นี่ นี่
เดี๋ยวขอเอาตัวผู้ก่อน
นี่ เฮ้ย
สิเลาะตัวผู้ผัด มันเป็นแล้วเลาะตัวผู้
โอ้ย มันคือกันแหละ เดี๋ยว เดี๋ยว
มันมีได้ตัวผู้ ข่อยไปนำมาคืนไหน
เดี๋ยวตัวผู้นี่ เดี๋ยวนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเลือกก่อนเด้อ
อยากได้ปลาสีแดงนี่เนาะ งาม
เดือนแดง
เอา เดือนแดง ปันกัน วันนั้นตัวแดงนะลูก
ล้างข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยว
มืดพอดีค่ะบัด ทางนั้น
เดี๋ยวเอาตัวผู้ก่อนแล้วเลือกตัวผู้ก่อน
มันเอาไฟตัวนี้ไป
ตัวผู้ก็หลายตัวนั่น ตัวผู้เป็นซาว
ปลาน้อย
เวลาลอย ลอยไปน้ำทางเดียวกันเนาะ หากสังเกตได้เนี่ย
โอ้ย เออเนาะ บ่ ยากเลยเนาะ
เอามือเนาะ
มันเลือกแล้วเลือกตัวผู้ก่อน เดี๋ยว
เอาเลยนะเฮ้ย
มันหลายอยู่เลย
มันคือกันเนี่ยนะ เพราะว่า แล้วก็ตัวแดง
เดี๋ยว ล้างเลือก
ตัวแดงอันนี้หาชวนเอาสองตัวแล้วก็แล้วนะ ก็ไว้ให้เซาแปง
มันสิออกแม่ลูกหรือว่ามันยังสิหลายอยู่
ของไผหลายบัดนั้นเขาจะไปเอานำกันอีก
เออ เออ
มันอยู่ใกล้ซำนี้
เดี๋ยวตัวผู้ก็
พอดีเฮาสิไปลักตอนกลางคืนนะ
อ้วนเอาตัวแดง
ตัวแม่ ตัวแม่เด้อบัดนี้ เอาตัวแม่เด้อ ตัวผู้จะได้ตัวว่าตัวผู้
ตัวแดงเอาแล้วแม่ ตัวแดง
นะ ได้ มันตัวผู้ตัวแม่
อันนี้ตัวผู้กับหางนี่ นี่ นี่ตัวผู้นี่ นี่จื่อไว้
ตัวผู้หางยาวแหละ
นี่ ตัวผู้แล้วมีตัวงามนี่ โอ้ ของเราก็งามอ่ะ
แม่ ขอใส่ช่วงแขนยาวกันเด้อ
ทางนี้ก็มาเบิ่งนำ
สบายดีพี่น้อง
ตัวแม่ เดี๋ยวเอาตัวแม่ก่อน
แสดงว่าคนบ่อยากได้ตัวแดงๆ เอา
เอาให้ลาวตัวนี้ ตัวผู้ตัว
เอาตัวหนึ่งซะ ก็เห็นสีมันแดงนะ
ใช่
นางน้อยเนาะ
แม่เนาะ มักคือกันเนาะ
เดือนแดงนะ งามคือกัน เอาเนาะ
งามคือกันแต่มีถืกใจพ่อน้องเมฆกว่านั้นนี่
ฮะ
ไว้ให้นางน้อยสามโต เฮาก็เอาสองโต
แม่ ช่วงแขนยาวของเสื้ออีนี่เด้
เอาตัวแม่ยังบ่ทันได้
นี่เด้ลูก นี่เด้ นี่เด้ เอา เอา เอา
ขอชิใส่อีอะยะ
ส่วนเอา ส่วนเอา
ส่วนเอาน้ำมาเนี่ย
อันนี้มันยัง
อันนี้ยังมีน้อยเดียวเนี่ย ขอใจยังน้อยเดียวหนึ่งหลายอยู่ โอ้ เลือกเองก่อน
มีหยังในนี่ ดินเนาะ ดินเย็นบ่เขาเจ้า
ดินเย็น นี่ดินเย็น
เอาปลาแม่ก่อนดีกว่า
นี่นะ ข่อยอยากได้ตัวแดงๆ นี่เฮ้ย
ตัวแดงๆ เอาให้แม่น้องลุงนะแม่
เอาตัวหนึ่งก็ได้เนี่ย
เอาตัวใหญ่ให้ลาวเนาะ เอาตัวน้อยเนาะ
เออ เอาตัวน้อย
ตัวใหญ่จะได้ก็เอา
ตัวแม่
ตัวนี้นะใส่บ่เลิกก็ได้บ่
เคยเลี้ยงปลาเดือนแดงเนาะ
ซื้อตอนเลิกก็
เอาแดงแดงแดง แดงๆ โอ้ย ปูเป้เอ้ย
ใส่น้ำ
มาสบายดีก่อน มาสบายดีก่อน
มันสิหลาย
เออ พอแล้ว
คือว่าเรื่องนี้มีแบ่งกันบ่เนี่ย
เอา สบายดีก่อน
สบายดีพี่น้อง
คนยังมาตัวแม่คนกลัว
เอาไว้เลย บ่ได้
วันนี้ก็แบ่งปลากันเรียบร้อยเด้อจ้า ป้าลุง หลังสร้างเฮากะสิมี
จะวนกันหน่อย
หมาน้อยตัวหนึ่ง <laughs> ยืนจับไฟอยู่หั้นนะพี่น้อง
ยกขึ้น
เพื่อสิเฮอ FC เห็นนั่นแหละ เพราะวันนี้ก็ค่ำแล้ว อีเมะได้อันล้างอ่างเนาะป้าลุงเนาะ ล้างอ่างแล้วก็เอาดอกบัวออก
ไปไว้อยู่ในอ่างเดียวกันเบิด เพราะว่าย่านน้ำอันใบบัวนี่มันเปื่อยเนาะ
แม่น ย่านเปื่อย ย่านปลาเฮามันตายหั้นนะป้าลุง นี่แหละ เบื้องหลังก็สารวนวืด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 นะพี่น้อง <laughs> ต่อมาอีเมะเพิ่นก็สิเอาปลาลงเลยเด้อจ้าป้าลุง
เปลี่ยนบ่อนใหม่เด้อ มาอยู่บ่อนใหม่เด้อ
หินนี่ก็เว้าอันเต้แล้วเอามาเฮอพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหินอัน
หินเย็น
หินเย็น บ่าวเต้เพิ่นก็เอามาแต่เฮือนเพิ่นเนาะ เห็นอยู่ อ่ะ แม่ น้ำมันสิหลายโพด ปลามันสิไป <laughs> ปลาสิไปแล้ว
น้ำลายโพดเนาะ
แม่น นี่ วันนี้ตื่นมากะสิได้แย่งเท่าปลาแล้ววันนี้
ดอกไม้สิเอาไว้อยู่ทางนั้น
ดอกโบว่าสิเอาไว้ทางนั้นเนาะ เอาไว้ให้มันเป็นโอ่งเดียวกันแม่นบ่แม่ ที่อีแม่สิเอ็ดนะ
เอา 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 ยังขึ้นนะ น้องมุก น้องมุก ยังขึ้น อย่าเอ็ดลูก
เออ อย่าเอ็ด เดี๋ยวปลามันไป แม่เพิ่นก็สิปัดน้ำออกก่อนเนาะ <laughs> ใส่น้ำหลายโพด แบบคันเฮาไม่ได้เสิร์ฟเลย นอกจากดินนี่มันสิอยู่บ่ บ่เต้
ฮะ บ่ได้
เอ้า มีดอกโบ มีเพนเลยของมันแบบ
มันบ่เด่น มันงาม มันบ่เด่น
อ๋อ
เธอออกลูกเต็มแล้วนี่ เห็นบ่ มันโตนี่ เห็นบ่ นี่งาม
เอาปลา เอาน้ำออกอีแม่เอ้ย
ขอบใจหลายๆ
ผักบัว ผักบัวบ่เอาลงเดี๋ยวมันเน่าเลย ผักบัวมันบ่ติดนะ บ่คักเลย
บ่ติดนะเนาะ
บ่ติด มัน อ่างเจ้าต้องใหญ่อีหลีได มันจึงแบ บว่ามันติด ดอกบัวมันฮากมันยาวเลย
น้ำมันหลายโพดเนาะ เอาออกอีกเนาะ
กระจอกได้ข่อยตักออก นิลปลาในมันก็กิน
เออ
เฮาก็ขอคำแนะนำจากบ่าวเต้เนาะว่าสิเอ็ดแนวเลอเล้งแนวเลอ
เพราะว่าบ่เคยเลี้ยงจักเทื่อแต่เกิดมาได้นี่นะ เลี้ยงอยู่แต่ว่าเลี้ยงปลานิลปลาอันนั้นอยู่ในอัน
ปลาสวยงาม
ในหนอง ในหนอง
เอาปลา ปลา ปลา ปลา
การให้เจอ
อันเฮาเกิดมื้อหนึ่งมื้อจักเทื่อแนวเลอนี่ มีเคยเลี้ยงเด้
เทื่อน้อยๆ 2-3 เม็ดมันก็มี
ปลาจะเลี้ยงจักอ่างนี่
อ่างเดียว
อ้าว คือบ่เลี้ยงสองอ่าง
อ่างนั้นสิใส่ดอกบัว
ดอกบัวเด้
เออ เลี้ยงได้ก็ได้ เลี้ยงนำกันก็ได้
เออ คันว่านั่นน่ะ ข้อยสิสั่งแล้วเอามาให้ข้อยอีก อ่างนี่
งามเนาะ นี่ ตัวนี้งามนะ มี นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ เห็นบ่ นี่มันเป็นเริ่มๆ นี่ เวลามันเข้ากองนะ มันเริ่มๆ นี่ ทางพุ้นกะยังอันลุยงานกันต่อเนาะป้าลุงเอ้ย ค่ำแล้ว
พวกพ่อหน้ากับน้องชายเพิ่นลุยงานกันต่อ
แม่น ส่วนทางพี้กะลุยงานทางนี้ต่อ <laughs> มีได้ไปเลยเด้อจ้าป้าลุงเอ้ย ส่องปลาเฮานี่แหละ มื้ออื่นจั่งไปหาซื้อมาเนาะ อันนั้น
หัวอาหาร
หัวอาหาร หัวอาหารตัวเพิ่นกิน มาเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิอันนั้นได้บ่เนาะ คันป้า คันเพาะได้หลายเสือเต็มนี่โซะ ไปหาขอดินนำเขาเจ้ามาอีกแล้ว <laughs> ปลาอันนี้บ่ได้ยินว่าสาวอ้นว่ามันกินยุงอะแม่ กินไข่ยุงอะ แม่นบ่ อันปลานกยูงแม่นบ่ว่าเขาเจ้าเอิ้น ปลานกยูงกินไข่ยุงเนาะ แบบเวลายุงเห็นน้ำแบบนี้หั้นนา แล้วก็มาเพาะไข่ใส่หั้นนา นี่ โอ้ย แจ้งคักเลยบัดนี้ ไฟทางหน้าห้องเช่า อันทางเบิ่งห้องอีเมะก็ดับ <laughs> ยังมีทันเซอร์อยู่พี่น้อง
โอ้ย งามเด้ ตัวนี้คือเหลื่อมแท้เนาะ นี่ๆ
ก็นี่ข้อยยังว่าอยู่ว่ามันเริ่มเวลาเฮาเตาะแสงใส่นี่
นี่เนาะ
มันเหลื่อมแบบว่ามันมีแสง
แม่นเนาะ ในปลานกยูงเลยเขาเจ้าเอิ้นแม่นบ่
หางนกยูง
อ๋อ ปลาหางนกยูง นี่เด้ นี่ๆ มันก็เป็นหางนกยูงเบิดก็เดียวว่าแม่ ปลาแบบนี้
ไปก็ไปนำกันเด้ มันไปในลายเดียวกันเด้
เออ แม่น
อมกลมๆ เลย
บ่ เขาไปแบบเขาฮู้หั้นนะพี่น้อง ฮู้แล้วก็ไปทางทิศเดียวกัน <laughs> แตกแถวแล้วนี่
แตกแถวแล้ว
คลิปนี้มีเพลอหลายก็ต้องขอลาป้าลุงเบิดสุขุสุคนไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง ครอบครัว สาวภูไทแหน่เด้อจ้า ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย หลังกล้อง <laughs> ค่ำแล้วพี่น้อง มืดตื้อๆ ทางนี้แน่ บ๊ายบาย